ปลาหมึกตัวนี้ซื้อมาในราคา หกสิบ บาทครับ ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง ตามด้วยพริกเผาหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมหนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายขาวสองช้อนชา นมข้นจืดสองช้อนโต๊ะ ผงกะหรี่หนึ่งช้อนชา จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีได้เลย เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ตักไปพักไว้ก่อน นำปลาหมึกไปล้างให้สะอาด แล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ขึ้นช่ายหนึ่งต้น ตามด้วยพริกหยวกสองลูก พริกแดงจินดาสามเม็ด หอมหัวใหญ่ครึ่งลูก ตั้งกระทะและใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ใส่กระเทียมสับลงไป เจียวให้หอมได้เลย นำผักลงไปผัดก่อนได้เลยครับ ผัดให้สุกเพียงเล็กน้อย จากนั้นก็ตามด้วยปลาหมึก ผัดให้สุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงของเราลงไป ผัดให้ทุกอย่างสุกและเข้ากันดีได้เลย เมื่อปลาหมึกและทุกอย่างของเราสุกดีแล้ว ใส่ขึ้นช่ายลงไปในขั้นตอนสุดท้าย ผัดให้ผักสลดและส่งกลิ่นหอม เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย เมนูปลาหมึกผัดผงกะหรี่ต้นทุน เจ็ดสิบห้า บาท สามารถรับประทานได้สองคน ใช้เวลาในการทำทั้งหมด สิบ นาที แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ